สวัสดีครับ อยู่กับผมแอลกอฟลีโน่นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของตัวละครที่มีชื่อว่า ten กันนะครับ ซึ่ง ten นั้นตัวของเขาจะเป็นเลข 10 อาราบิก ซึ่งตัวของเขาจะโผล่มาช่วงตอนพิเศษและก็ Teapot 15 และก็ Teapot 20 ด้วยนะครับ งั้นมาดูบทบาทของซึ่งความสามารถของ ten นั้นก็ยังไม่ถูกเปิดเผยแต่จาก Teapot 20 ทำให้เรารู้เลยว่า ten มีพลังเหมือนกับพวก LGBT เลี่ยนหลาย ๆ ตัว เช่น 2 x 4 5 6 7 8 9 ไม่รวม 14 นะ เพราะว่า 14 ไม่เกี่ยวด้วย ซึ่งตัวของ ten นั้นจะโผล่มาในฐานะตัวประกอบซะมากกว่า เพราะว่าเขาแทบไม่มีบทอะไรเลย เพราะว่าบทส่วนใหญ่ของเขามันจะไปอยู่ที่ท้ายๆเรื่องเลย ซึ่งตัวของ ten นั้นจะโผล่มาในตัวประกอบอีกทีในตอน Thanks for 1,522,200 อะไรแบบซึ่ง ten นั้นจะโผล่มาในช่วงตัวประกอบที่มาทักทาย 15 แล้วปล่อย 14 ออกมา หลังจากนั้นเนี่ย ten ก็ไม่มีบทอีกเลย ตัดมาในช่วง Thanks for 2,200,000 เอ้ยไม่ใช่สิ2 ล้าน 2 ล้าน subscribe นะครับ ตัวของ ten นั้นจะโผล่ออกมาแบบไม่ได้เป็นตัวประกอบแล้วนะครับ ซึ่ง ten นั้นจะมาเล่นเล่นอะไรสักอย่างกับเพื่อนๆนี่แหละ แล้วหลังจากนั้น ten ก็ไม่มีบทอีกเลยยาวๆ จนไปตอนการแก้แค้นของ 14 ในตอนนั้น 14 เป็นอะไรไม่รู้อยากกินเนื้อดิบๆตอนเที่ยงคืนเลยทำการจัดการ ten เรียบร้อย ก่อนที่ ten จะกลับมาอีกครั้งใน Teapot 15 ซึ่งเขาจะโผล่มาในฐานะตัวประกอบมากกว่า ซึ่งเขามีบทอยู่สองครั้ง ก่อนที่ ten จะกลับมาอีกครั้งในฐานะตัวหลัก ซึ่งตอนนี้ลาวามันกำลังท่วมกรงแล้ว แล้วดูเหมือนว่า 14 ทีเนี่ยเหมือนกำลังอยากจะกิน ten แต่ก็ทำไม่ได้อยู่ดียังไงต้องช่วย ten ไม่งั้นก็ ก็คงอยากรู้แหละ ซึ่งบทของเทนมีแค่นี้ ซึ่งเทนก็รอดอยู่นะ ในปัจจุบันนี้ ยกเว้นใน Thanks for 2 ล้านอันนั้นที่เทนดี้โดนโฟทีนซอยจุไปแล้ว ซึ่งเทนก็จะปรากฏตัวอีกครั้งในทีพอต10ในฐานะตัวประกอบ ซึ่งเทนก็ไม่ได้มีบทอะไรมากขนาดนั้นในตอนทีพอต20นะครับ นอกจากว่าขังวันไว้ในดวงจันทร์ ทุกคนเร็วๆ เรียบร้อยละ